เราเริ่มต้นด้วยการอวยพรปีใหม่ของนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลครับนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยวันนี้ได้กล่าวอวยพรปีใหม่คนไทยนะครับและบอกว่าเนื่องในเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขอกราบอำนวยพรให้ประชาชนคนไทยทุกคน ขอให้ทุกโศกเคราะห์ร้ายที่เกิดขึ้นในปีที่ผ่านมาหมดไปกับปีเก่าตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ไม่ต้องรอข้ามปี และในปี 69 ปีม้านี้ขอให้เป็นปีที่ทุกคนมีความคึกคักโลดโผนโจรทะยานกระโจนไปข้างหน้าอย่างมั่นคงแข็งแรงประสบแต่ชัยชนะมีความสุขและสุขภาพที่ดี ทิ้งท้ายนะครับเพราะว่านักข่าวเนี่ยถาม ว่าปี 69 ปีม้า จะถือว่าจะขี่ม้าขาวกลับมาเป็นนายกอีกสมัยหรือไม่ ลองฟังคำตอบดูครับ
ถือโอกาสนี้ กราบอำนวยพรปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคน ว่าขอให้ ทุกโศกเคราะห์ร้ายทั้งหลายที่มันได้เกิดขึ้นในปีที่ผ่านมาก็ให้มันหมดไปกับ ปีใหม่ก็ขอให้หมดไปตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปไม่ต้องรอข้ามปีนะครับแล้วก็ปีใหม่นี้ 2519 ปีม้านะครับ ก็ ขอให้เป็นปีที่ทุกคนมีความ คึกคัก นะครับ โลดโผนโจรทะยาน นะครับ กระโจนไปข้างหน้าด้วยความมั่นคงแข็งแรง ประสบแต่ชัยชนะ มีความสุข มี สุขภาพที่ดีครับ
นี่คือคำอวยพรปีใหม่นะครับในฐานะนายกรัฐมนตรีนะฮะไม่ใช่ในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเพราะว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นการหาเสียงไปได้นะครับขณะเดียวกันผมชวนดูสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาครับทหารเขาก็มอบของขวัญให้กับประชาชนเหมือนกันหนองจานซึ่งเป็นพื้นที่พิพาทแต่จริงๆแล้วเราถือว่าตามเส้นเขตแดน1 ต่อ 50,000 แผนที่เราเนี่ยนั่นถือว่าเป็นอธิปไตยของไทยนะครับล่าสุดตั้งตู้คอนเทนเนอร์เป็นรั้วคอนเทนเนอร์ขีดเส้นแดนตาม1 ต่อ 50,000 เป็นที่เรียบร้อยถือว่านี่เป็นอีกหนึ่งของขวัญปีใหม่ 2569 ที่ทหารไทยได้มอบให้คุณผู้ชมครับผู้สื่อข่าวในรายงานบรรยากาศวันนี้เป็นไปด้วยความปลาบปลื้มและภาคภูมิใจ ธงชาติไทยผืนใหญ่ถูกชักขึ้นโบกสะบัดอย่างสง่างามบนตู้คอนเทนเนอร์ภายในพื้นที่หมู่บ้านเปรียบเสมือนของขวัญปีใหม่ที่มอบให้กับพี่น้องประชาชนทั้งชาวบ้านหนองจานและคนไทยทั้งประเทศนะครับ นี่ถือเป็นความ ตั้งใจความเข้มแข็งและการยืนหยัดปกป้องผืนแผ่นดินไทยของคนในพื้นที่ หลังจากต้องเผชิญกับความไม่สงบและความตึงเครียดตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมา ชาวบ้านในพื้นที่ต่างออกมาร่วมชื่นชมภาพดังกล่าว แล้วระบุว่าการได้เห็นธงชาติไทยตั้งตระหง่านในหมู่บ้าน เปรียบเสมือนพลังใจสำคัญตอกย้ำว่าบ้านหนองจานยังคงเป็นแผ่นดินไทย และประชาชนไม่ได้ถูกทอดทิ้ง ยังคงมีเจ้าหน้าที่และทุกภาคส่วนยืนหยัดเคียงข้าง สำหรับบ้านหนองจานเป็นพื้นที่ชายแดนของจังหวัดสระแก้ว มีการชักธงชาติไทยบนตู้คอนเทนเนอร์ในครั้งนี้ ไม่ใช่เพียงภาพเชิงสัญลักษณ์ แต่เป็นการส่งสารแห่งความหวัง ความสงบ ความปรารถนาดีในวาระปีใหม่ ให้พี่น้องประชาชนได้เริ่มต้นปีใหม่ด้วยกำลังใจ และความเชื่อมั่นว่าความปลอดภัยและสันติสุขจะค่อยๆกลับคืนสู่พื้นที่อย่างยั่งยืน และเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาครบ 72 ชั่วโมง การเซ็นสัญญาหยุดยิงนะครับในชั้น JBC ของไทยและกัมพูชา นายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูล ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าในส่วนของประเทศไทยเราเองไม่มีปัญหาพร้อมดำเนินการตามข้อตกลง แต่สิ่งที่กัมพูชาเนี่ยพอครบ 72 ชั่วโมงปึ๊ก ก็ทวงถามเรื่อง 18 เฉลยศึกของตัวเองทันที แต่เราก็บอกว่า 72 ชั่วโมงเนี่ยแม้จะไม่ได้มีการยิงหรือปะทะกัน แต่มันยังมีการยั่วยุกันด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยในท่าทีของกองทัพบกก็บอกว่าอาจจะมีการชะลอไปก่อน ส่วนวันนี้นายกตอบคำถาม นายกบอกไม่ทราบเลยฮะ นายกไม่ทราบเรื่องการคืนตัวทหารกัมพูชา 18 นายเลย แล้วบอกว่าขึ้นอยู่กับผู้เกี่ยวข้องว่าจะดำเนินการอย่างไรครับ
ยังไม่ได้ฟังผลงานประชุมประเมินแต่เราไม่มีปัญหาแล้วครับเราก็ทำตาม ข้อตกลง
เราจะปล่อยตัว 18 คนเลย
ยังไม่ทราบ ตรงนี้เป็นเรื่องของ คนดำเนินการแล้วนะครับไม่เอานะพูดไปมันก็เราไปปักธงก็แสดงว่าเราต้องมั่นใจว่านี่คือประเทศไทยครับก็แค่นั้นแหละใครจะไปพูดอะไรก็พูดไป รัฐบาลไทยก็พูดแบบนี้คนไทยก็พูดแบบนี้
ประเด็นที่นายกพูดว่าใครจะพูดอะไรก็พูดไปคือประเด็นของฮุนเซนนะครับคือฮุนเซนเนี่ยโพสต์ในลักษณะว่าไม่ยอมรับการเข้าไปยึดหรือควบคุมพื้นที่ในช่วงการสู้รบของทหารไทยซึ่งเราคาดหมายได้อยู่แล้วครับว่ายังไงฝั่งกัมพูชาก็จะไม่ยอมรับหรอกการที่ทหารไทยเข้าไปยึดครองแต่พื้นที่นั้นเรายืนยันว่าเราไม่ได้ก้าวข้ามเข้าไปในเขตแดนของกัมพูชานะครับคือสมมติเรายึดตาควายยึดหนองจานหนองย่าแก้วและคลองแผงเราหยุดที่เส้นปฏิบัติการเรา1 ต่อ 50,000 แต่กัมพูชาพยายามจะบอกว่าไม่ถือว่าตรงนั้นเป็นประเด็นสำคัญแล้วเขาพยายามเรียกร้องจะประชุม JBC กำหนดห้วงเวลามาด้วยว่าต้องภายในสัปดาห์แรกของเดือนมกราคมคือจะเอาเกมไวเลยเหตุผลเพราะเขาต้องการจะให้การยึดกลุ่มพื้นที่ของทหารไทยไม่มีความหมายแล้วไปตกลงกันในโต๊ะเจรจาถูกไหมครับแต่คราวนี้ท่าทีของไทยเอายังไงเมื่อเจรจาครั้งนี้เนี่ยมันก็เป็นความสำคัญถึงเขตแดนด้วยนายกรัฐมนตรีบอก JBC เนี่ยมันจะคุยก็ได้แต่ขณะเดียวกันมันต้องดูสถานการณ์ต่างๆทุกอย่างต้องเกิดความจริงใจความตั้งใจที่จะทำให้เกิดสันติภาพในภูมิภาคนี้ซึ่งหากเป็นเช่นนั้นประเทศไทยพร้อมจะหารือและหาทางออกร่วมกัน วันนี้มีการตอบคำถามถึงกรณีที่ประเทศจีนเสนอเงินช่วยเหลือ 20 ล้านหยวนเพื่อฟื้นฟูความเสียหายต่อประชาชนและทรัพย์สินนายกบอกว่าเป็นข้อเสนอที่พูดขึ้นมาในการประชุม3ฝ่ายแต่ยังไม่ได้ลงในรายละเอียดซึ่งต้องรอการหารืออีกครั้งนะครับ ขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศท่านสีหศักดิ์พวงเกตแก้ว วันนี้ท่านย้ำถึงผลการประชุม3ฝ่ายระหว่างไทยกัมพูชาและจีนจีนเนี่ยเป็นเจ้าภาพอำนวยความสะดวกในการหารือที่มณฑลยูนนานประเทศจีนผลการหารือการพูดคุยถึงการหยุดยิงที่ยั่งยืนนำไปสู่การสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกัน หลังจากนั้นจะพิจารณาถึงการเดินหน้าความสัมพันธ์ระหว่างไทยและกัมพูชา พร้อมยอมรับนะครับว่าระยะเวลาการหยุดยิงขณะนี้ยังคงมีความเปราะบางจึงต้องทำให้เกิดความยั่งยืนด้วยการหลีกเลี่ยงเหตุการณ์ที่จะทำให้เป็นการยั่วยุและเข้าใจผิดเป็นการบั่นทอนการหยุดยิงทั้งการปล่อยโดรนการออกถ้อยแถลงต้องมีความระมัดระวังถ้อยแถลงระดับผู้นำอย่างที่นายฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาออกมาพูดแล้วระบุว่าการหยุดยิงไม่ได้หมายความว่ากัมพูชาแพ้ ซึ่งการพูดแบบนี้จะทำให้เกิดการเข้าใจผิดได้เพราะจะต้องถามกลับไปเช่นกันว่าฝ่ายใดล่ะเป็นคนขอหยุดยิง หากให้ดีควรก้าวข้ามผ่านคำถามเหล่านี้ไปได้แล้ว และทำให้การหยุดนั้นมีความยั่งยืนสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างกันนะครับส่วนกรณีที่ทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดในพื้นที่สัตโสมอำเภอกันทรรักษ์จังหวัดศรีสะเกษ รัฐมนตรีต่างประเทศบอกว่าจะต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าทุ่นระเบิดเก่าหรือทุ่นระเบิดใหม่ ซึ่งในประเด็นที่มีการพูดคุยในการประชุม GBC จะต้องมีฮอตไลน์เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงด้วยนะครับ ส่วนความชัดเจนในการปล่อยตัว 18 เชลยศึก ท่านสีหศักดิ์ย้ำว่าจะมีการปล่อยตัวหลังหยุดยิง 72 ชั่วโมง จนถึงขณะนี้น่าจะอยู่ในช่วงการเตรียมการนะครับ ฉากทัศน์หลังการหยุดยิงครบ 72 ชั่วโมงจะเป็นอย่างไร ท่านรัฐมนตรีสีหศักดิ์บอกว่า 72 ชั่วโมงถ้าไม่มีเหตุการณ์ใดก็จะเดินหน้าในการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจ ไม่ให้เกิดเหตุการณ์ที่สร้างความยั่วยุบริเวณแนวชายแดน และที่สำคัญจะต้องร่วมกันเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพราะการประชุม JBC เพื่อปักปันเขตแดนจะเกิดขึ้นได้ ต้องมีความปลอดภัยและสร้างบรรยากาศที่ดี การหยุดยิงยังเปราะบางอยู่ณเวลานี้นะครับเพราะต้องมีความพยายามในการยึดมั่นข้อตกลงเพื่อทำให้การหยุดยิงมีความยั่งยืนและหลีกเลี่ยงเหตุการณ์กระทำที่จะบั่นทอนบรรยากาศ ส่วนที่กรณีฮุนเซนไม่ยอมรับเขตแดนที่ไทยยึดได้ในช่วงการประทะ ท่านสีหศักดิ์ก็บอกว่าบริบทเปลี่ยนแปลงไปแล้วเมื่อมีการประชุม JBC จะต้องพิจารณาสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปด้วยซึ่งมีขั้นตอนอยู่และยังต้องรอรัฐบาลใหม่จึงจะประชุมกันได้ซึ่งยังไม่ทราบว่าท่าทีของรัฐบาลใหม่จะมีการทบทวน MOU 2543 หรือไม่เพราะฉะนั้นเนี่ยฟังจากท่าทีของรัฐมนตรีต่างประเทศค่อนข้างสงวนท่าทีการประชุม JBC นะครับเพราะ JBC เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ครับรัฐบาลที่เข้าไปคุยควรจะเป็นรัฐบาลที่มีอำนาจเต็มเพราะนั่นคือเรื่องของเขตแดนในประเทศไทยจึงต้องรอท่าทีของรัฐบาลชุดใหม่ด้วยแต่เอาเป็นว่าณตอนนี้รัฐบาลรักษาการก่อนการเลือกตั้งมองว่าคุณจะคุย JBC ใช่ไหม ไม่ต้องเสียเวลามาร่วมกันเก็บกู้ทุ่นระเบิดก่อนดีกว่าก็ถือว่าเป็นท่าทีที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศไทยนะครับ